ผู้มีบุญมีลักษณะอย่างไร คือผู้สะสมบุญบารมีมายาวนานหลายภพชาติ ในชาติปัจจุบันไม่จำเป็นต้องร่ำรวย มีตำแหน่งใหญ่โต หรือเป็นคนเด่นดัง แต่พวกเขาจะมีลักษณะ มีจิตไปในทางบุญมากกว่าบาป รู้จักยับยั้ง และละอาย เกรงกลัวต่อบาป และมุ่งสร้างบุญไม่หยุดยั้ง เชื่อมั่นในความดี แม้เคยเกิดในสถานที่เลวทราม เคยเป็นคนเลวแต่บั้นปลาย เป็นคนดี พวกเขาเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมที่เคยทำมาเบื้องต้น แต่สุดท้ายเขากลับทำสังคมคนอื่นให้ดีขึ้น แม้ชาตินี้อกุศลกรรมจะตามมาให้ผล ทำให้ทำผิดพลาด เมื่อใดกุศลกรรมตามให้ผล เมื่อเจอปัญหาเจอทุกข์จะเข้าใจง่าย เป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหลาย และปวงเทพเทวา เราทุกคนล้วนมีบุญบารมีมากพอตัว เพราะถ้าไม่มีก็ไม่ได้เกิดมาในคนในภพนี้ เร่งสร้างบุญบารมี สะสมบุญเพื่อความสุขที่แท้จริงเถิด